Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมกับครูฝนนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง Jobs Jobs ตัวสีแดงๆนะคะ J O B S Jobs อ่า Job คืออะไรมาดูกันค่ะ Jobs แปลว่าอาชีพนะคะ J O B S Jobs แปลว่าอาชีพ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาชีพกันค่ะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อาชีพแรก อ่า หลายๆคนจะรู้จักกันคือ คืออะไรคะ Teacher Teacher T E A C H E R Teacher Teacher แปลว่า คุณครูค่ะ คำศัพท์ต่อไปค่ะ ก็คือ student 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 S T U D E N T S T U D E N T student student แปลว่า นักเรียนค่ะ คำต่อไปค่ะ nurse nurse N U R S E N U R S E nurse แปลว่า ดูชุดแล้วคือ พยาบาลค่ะ คำศัพท์ต่อไป คำศัพท์ต่อไปคือคำว่า farmer farmer F A R M E R F A R M E R farmer farmer ก็คือเกษตรกรนั่นเองค่ะ คำศัพท์ต่อไปคือคำว่า housewife housewife H O U S E W I F E H O U S E W I F E housewife แปลว่า แม่บ้านแม่เรือนนะคะ ก็คือคุณแม่เราก็ถ้าไม่ได้ไปทำงานที่ที่ไหนก็จะอยู่บ้านก็เนี่ยค่ะ เรียกว่า housewife ก็คือแม่บ้านแม่เรือน คำต่อไปค่ะ Seller seller S E L L E R S E L L E R seller seller แปลว่า คนขายของทั่วไปเลยค่ะ ขายอะไรก็แล้วแต่ ขายน้ำ ขายผัก ขายอะไร อ่า seller อ่า คำต่อไปค่ะ คุ้นๆกันค่ะ คำว่า police police P O L I C E P O L I C E police แปลว่า ตำรวจค่ะ คำต่อไปค่ะ Soldier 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 S O L D I E R S O L D I E R soldier soldier แปลว่า ทหารค่ะ อ่า ทหาร คำต่อไป Cook cook C O O K C O O K cook แปลว่า แปลว่าอะไรคะ พ่อครัวหรือแม่ครัวค่ะ คำต่อไป Businessman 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 B U S I N E S S M A N businessman แปลว่า ดูจากสภาพ ดูจากรูปร่างหน้าตาการแต่งตัว แปลว่า นักธุรกิจค่ะ businessman businessman นักธุรกิจนะคะ คำต่อไปค่ะ Hairdresser hairdresser H A I R D R E S S E R S A I R D R E S S E R hairdresser แปลว่า ช่างเสริมสวยนะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ การที่เราจะอธิบายว่าเขาหรือรอนมีอาชีพอะไร เราจะพูดกันยังไง อ่ะ มาดูกันค่ะ He he ผู้ชาย ผู้ชายต้องใช้ he นะคะ ส่วนผู้หญิงต้องใช้ she ใช่ไหม he แปลว่า เขาส่วน she แปลว่า หล่อนใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะบอกว่าเขาและหล่อนเป็น แล้วก็ตามด้วยอาชีพ อ่ะ เป็นภาษาอังกฤษคือ is นะ is ที่วงกลมตรงนั้นนะคะ is I S is แปลว่าเป็น อ่า แล้วก็ตามด้วยคำว่า a แล้วก็อาชีพ อ่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ He is a police. He is a police. เขาเป็นตำรวจ อ่ะ ดูสิคะ police ตำรวจคนนี้ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายก็ต้องใช้ he ถูกแล้วค่ะ ตามด้วย is แล้วก็ a police อ่า ตัวอย่างต่อไป She is a nurse. She is a nurse แปลว่า หล่อนเป็นพยาบาล อ่า ผู้หญิงใช้ she ผู้ชายใช้ he อ่ะ แล้วถ้า และถ้า I ล่ะคะ I ใช้ is ได้ไหม ไม่ได้ I เป็นข้อยกเว้นต้องใช้ am นะ เราต้องบอกว่า I am a student. I am a student แปลว่า ฉันหรือผมเป็นนักเรียน ซึ่ง am ในที่นี้มีความหมายเหมือนกับคำว่า is เลยค่ะ คือแปลว่าเป็น อ่ะ I am a student แปลว่า ฉันหรือผมเป็นนักเรียน อ่า โอเคค่ะ อ่า หลังจากนี้นะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ เขียนคำศัพท์ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ และคาบต่อไปเราจะมาดูกันค่ะว่าคำศัพท์เหล่านี้เกี่ยวข้องกับ family อย่างไร แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ Thanks everyone. Bye bye.